สวัสดีครับมาอีกแล้วครับลุงอืดหลาดหัวลานมาอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาอยู่ทงหน้าคือเก่าครับ พามาเบิ่งเขางามๆอีกคือเก่า มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านนาล้อมตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จแล้วครับนี่ แต่ว่าติดจำนองอยู่ด้วยครับ ทั้งเบิดมัน24ไร่ครับเพิ่นสิแบ่งขายอยู่10ไร่ ครับพื้นที่ก็เป็น หน้าทั้งเบิดครับ เป็นหน้าไฮใหญ่หน้าลุ่มๆ เป็นอูเขาอูน้ำครับมองนี่เป็นหน้างามๆเลยล่ะ
งามเลยหง
ครับถ้ามันดำเอานี่ก็สิคักครับแต่ว่านี่เพิ่นนั่นน่ะเนาะเพิ่นหว่านเอา มันก็เลยธัญพืชก็หลายเนี่ย <laughs> ครับดินแปลงนี่ติดกับร่องน้ำครับร่องน้ำน้อยๆ
ห้องน้ำเขาเจ้า
เป็นห้องหรือเป็นร่องเขาเอื้อนว่าห้วยนาจาว่าซั่น มันบ่แม่นห้วยใหญ่ดอก
บ่ห้องน้ำจ้าโอ้ยเขาเจ้าเป็นมากที่
เดี๋ยวจังไปเบิ่งเดี๋ยวจังไปเบิ่งร่องน้ำ
นี่ใบดินก็ได้ในห้องเขาถ่ายเอกสารถ่ายรูปไป
มันสิติดทางสาธารณะอยู่แต่ว่าทางก็บ่ทันค่อยดีปานใดดอก
คนบ่เที่ยว
เพิ่นก็เฮ็ดนามาหน้าปีละเทื่อ
มาแต่ตอนเกี่ยว
หนทางเข้า มันสิเป็น มันสิขวม ห้องบ่ทันได้
เพราะว่าบ่มีอันทอถัง
เป็นทางสาธารณะลงมาจดแล้วแต่ว่ายังบ่ทันมีทางขวม
มีทอใส่
บ่ทันมีท่อใส่ ต้องได้มาวางท่อ ก็เอาหินลูกรังมาลง ก็จังสิไปมาง่าย
มีลงล่างก็บ่ไกล
อันนี้ไฟฟ้ายังบ่ทันมีนะครับนี่ไฟฟ้าบ่ทันมี
โอ้ยอีหลีหรอเด้อ ตายบ่บัด
ห่างจากหมู่บ้านจักประมาณจักโลเศษๆนี่ล่ะห่างจากบ้านนาล้อม
บ่เขาเจ้าความสิลงมาแล้วนี่ไฟก็ได้
โซนนี้มีคนนอนหน้าอยู่เนาะอยู่ทางลงมานี่ก็มีคนนอนหน้าอยู่ ก็ซ้ำเป็นบ้านนึงล่ะอยู่นี่ก็ได้
นี่ เป็นบัตรลงมาแล้วเด้อ มีบัตรเขียวๆอยู่เด้
มีคนอยู่แล้วอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ๆวัดเนาะ
สะพานนี่นะเฮ้ย
ใกล้วัดจักประมาณจัก เครื่องโล
สะพานลาดยางอยู่เด้
หรือสิกว่าอยู่ดอก ต่อไปก็สิมีทางง่ายอยู่ทางลาดยาง
เออลาดยางมาหอดแล้วเด้
สะพานขวมห้วย สะพานขวมห้วยใหญ่
ไปเถอะสิแล้วแล้ว
เพิ่นสิแบ่งขายครับแบ่งขาย10ไร่ไร่ละ100,000 บาทครับนี่ เป็นหน้าล้วนๆคันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ กับลุงอืดอาดหัวล้านนี่แหละ ส่วนว่าสิแบ่งทางใดมักทางใดก็จังมาเลือกเอาครับนี่
แม่นอยู่
มักหม่องใดก็มาสี่เอา
ได้คนนี้ก็ได้ ได้ไปจังซี่ก็ได้
แต่ว่าหน้าเป็นหน้าลุ่มๆครับหน้าลุ่มน้ำบ่ท่วม
น้ำหาดซื่อๆ
ท่วมปีหนึ่งเนาะปี60เนาะ น้ำท่วมหลายๆ ท่วมทั่วสกลนะท่วมอยู่ปีนั้น
อันนี้น้ำมาสาหัวกายปึ๊ดเลยแห้งไว้พร้อม
แต่ว่าถ้าปกติก็คือน้ำมาน้ำผ่านครับนี่ ถ้าฝนตกแห้งๆฝนตกเร่งๆนี่ก็ น้ำผ่านเพิ่มมือสองมือก็แห้งไปแล้วเขาบ่เสียหาย คันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา เดี๋ยวจะไปเบิ่งทางออกบัดนี้ ไปเบิ่งทางออกทางเข้า แล้วก็ไปเบิ่ง ร่องน้ำ
ห้องตึกสะดุ้งเขาดอกอันนี้
อันนี้เป็นร่องน้ำครับ ร่องน้ำตื้นๆยางขวมได้เพียงหัวเข่านี่แหละ มีหญ้าเขานก
มองตึกสะดุ้งเขา
เบิ่งในกล้องอาจจะว่าชัดเจนบ่ได้เนาะ นี่ละ
ทางห้างให้เด้อ มือใดสิมาเบิ่งของมาโลด
บ่แม่นเขาเด้อนี่เขียวๆนี่เป็นหญ้าเขานก
หญ้าขี้นก
ห้องน้ำก็สิประมาณนี้ละ
โอ้เฮ็ดน่าจะได้บ่มาหาหน้า อึดอัดเด้
แต่ว่าถ้าสิควมน้ำได้นี่ ถ้ารถแล่นมานี่ก็ต้องวางท่อ
พูนดอนวางทอมีทาง
เอาท่อมาลง แล้วก็เอาหินลูกรังมาลง ยังสิไปมาสะดวกสบาย
น้ำแรงแล้วเฮ็ด
นี่เป็นทางลงมาจากบ้านครับ ทางลงมาจากบ้านเป็นทางลูกรัง ออกมาจากบ้านนาล้อมประมาณโลเศษๆครับ แต่ว่าก็มีคนอยู่ประจำ
จากบ้านเพิงบ่ไกลเด้
แล้วก็ จากบ้าน นาอ้อยนี่บ่ไกลครับบ้านนาอ้อยก็คือเป็นบ้านนาล้อมที่ขยายออกมา
บ้านน้อย
ห่างจากเฮือนคนประมาณจัก300 เมตรเนาะ ก็มีคนอยู่ประจำแล้ว
แม่น
นี่ก็คือทางนี่เป็นทางสาธารณะ
หอบบ่คนแค้นอันนี้ ทางโทรไปเบิ่งหรือบ่หอม
เบิ่งแล้ว
ไปเบิ่งแล้ว
อันนี้คือทางเข้าแปลงของเฮาครับนี่ นี่คือทางเข้ามานา ตัวนี้ยังบ่เป็นลูกรังครับตัวนี้ประมาณจัก100 กว่าเมตรนี่แหละเป็นแบบนี้ลงไปนี่ ทางก็กว้างเติบดอก ทางจัก3 เมตรหรือ4 เมตรนี่แหละทาง ก็ไปมาได้อยู่
ทางสาธารณะเขาแบ่งให้
ยังติดหมองเดียวนั่นแหละคือติดหมองความห้องนั่นแหละ
ห้องก็บ่กว้างปานใด
ต้องได้เอาท่อมาลง ต้องได้เอาท่อมาลงแล้วเอาลูกรังมาลงจังสิความสบาย อันนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จอแล้ว เลขที่โฉนด34412 อยู่ตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ พื้นที่ ทั้งหมดนี่24 ไร่1งานกับ10ตารางวา แต่ว่าเพิ่นสิแบ่งขายครับเพิ่นสิแบ่งขาย10ไร่ ครับคือพื้นที่ทั้งหมด24 ไร่ตัวนี้ มันสิเป็นห้วยเป็นร่องน้ำอ้อมนะครับนี่ เป็นห้วยเป็นร่องน้ำอ้อมเลย แต่ว่าบ่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม น้ำดี ถือว่าน้ำดีครับนี่ นี่ทางสิเป็นตัวนี้ครับนี่ทางนี่ทางสิมาหม่องห้วยนี่พอดีเลยนี่ ห้วยต้นหม่องนี้มันก็สิมาสุดนี่ แต่ทางตัวนี้ก็สิมานี่ต้องได้เฮ็ด ต้องได้ใส่ท่อวางท่อแล้วก็ถมดินจังสิขวมง่ายตัวนี้ เนี่ย หม่องสิขาย10 ไร่เพิ่นว่าเอาหม่องใดก็ได้มักหม่องใดก็ได้ สี่เอาเลยเพิ่นว่า ถ้ามักหม่องนี้ก็ได้มัก ทางนี้ก็ได้ แต่ว่าหน้าเป็นหน้าดินดีเสมอกันดินดีทั้งเบิดเลย เนี่ย เป็นขาย10 ไร่ ด้านหลังโฉนดครับ อันนี้เป็นด้านหลังโฉนดเพิ่นติดขายฝากอยู่ครับนี่ เพิ่นติดขายฝากอยู่ ตรงไหนมาไถ่ถอน นะก็สิประมาณนี้เนาะ นะประมาณนี้เนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่เบอร์ 0883322053 ลุงอืดอาดหัวล้านนี่แหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ